หมดประจ๋ำเดือนแล้วยังมีสิวขึ้นอยู่ก้า ตอนสมัย 30 บวกนั่นก็สิวขึ้นนะ แล้วหมดเมนแล้วก็นึกหวังว่าสิวมันจะหายไปตวย บ่เจ้าป้อแม่ปี้น้อง สิวบ่ได้เลือกอายุเจ้าป้อแม่ปี้น้อง บ่ว่าจะใผก็ต๋าม เพศอะหยัง วัยอะหยังก็ต๋าม อายุเต้าหื้อก็ต๋ามนะเจ้า มันก็ย่อมมีสิวเกิดขึ้น หากเกิดสองเหตุก๋ารณ์นี้นะคะ นั่นก็คือเกิดก๋านอุดตันของรูขุมขน อันตี้สอง เกิดก๋านอุดตันของต่อมไขมันเจ้า ก็มีน้องสิวมา say hello say hello ป้อแม่ปี้น้องได้เช่นกั๋นนะเจ้า ฉะนั้นในเบื้องต้นนะคะทุกคน เฮาก็อาจจะต้องพิจารณาผ่อว่า อันดับตี้นึ่ง แต่งหน้า ทำความสะอาดหน้าสะอาดก่อ อันตี้สอง มีก๋านเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับหน้าก่อ ข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมช่วงก่อนเนี่ยค่ะ เปลี่ยนตั๋วล้าง ตั๋วเช็ดทำความสะอาดหน้าตี้รีมูฟเอาเครื่องสำอางออกนะเจ้า แล้วมันแสบระคายเคืองหน้า ก็ฮู้สึกเหมือนกั๋นว่า เอ๊ะ ทำไมสิวเห่อนะเจ้า ประจวบกับช่วงนั้นเป๋นประจ๋ำเดือนตวย ก็เลยกึ๊ดว่ามันน่าจะมาจากประจ๋ำเดือนก่ะ ต๋อนนี้ลองเปลี่ยนเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เช็ดทำความสะอาดหน้า รีมูฟเอาเครื่องสำอางออกผ่อ ฮู้สึกว่า เอ้ย มันบ่ค่อยระคายเคืองผิวละ แล้วก็ฮู้สึกว่าสิวเนี่ยมันเริ่มยุบ ลองทำผ่อนะเจ้าป้อแม่ปี้น้อง มีปัญหาเรื่องสิวอะหยังจะใดก็ทักมาอู้กับข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมได้เลยเจ้า